สวัสดีครับ ผมเตตะวันนะครับทุกคน Hi Vogue ครับ ก็มา 12 12 เนี่ยเป็นงาน styling ใช่ไหมครับ เป็นงานท้ายปีที่มีคนมาเจอกันเยอะมาก แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นงานที่ joy มาก ๆ ส่งท้ายปีครับ เราก็ต้องเตรียมลุคให้แน่นนิดนึงครับ ถ้าใครอยาก steal look ผมนะครับ สามารถใช้ฟังก์ชัน Image Search ได้นะครับ เตลองกับเป็น product ครับ ช่างแต่งหน้าเนี่ยชอบใช้แบบ product ที่แบบเป็นความลับ แล้วเขาไม่ยอมบอกว่าใช้อะไร เราก็เลยใช้ถ่ายรูปขึ้นมาเลยใน Lazada ครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา แต่งตัวกันจัดเต็มมาก ๆ เลย เพราะว่าเรามากับที่ Lazada ทั้งทีเราก็ต้องสวยฉ่ำๆหน่อยใช่ไหมคะ ส่วนเรื่องของโชว์เองเราก็มีทั้งเพลงใหม่เนาะแล้วก็เพลงลาลาลุกด้วยค่ะ วันนี้ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยาก steal the look ของพวกเรา 4EVE นะคะ ก็สามารถใช้ฟีเจอร์ Image Search นะคะใน Lazada ได้เลย
สวัสดีครับซีนุนิวครับผมครับผม Image Search จริงๆ
และเขาไม่ได้มา รถยนต์ธรรมดา
เป็น
รู้ดีจริงๆ
ฟังก์ชันหนึ่งของแอป Lazada นะครับ ที่รู้สึกว่าอุ้ยเขาใช้ดีมากๆเลย ใช้ง่ายมากๆ
อยากได้อะไรก็ถ่ายรูปนั้นไปนะครับ
วันนี้ทำลายสถิติการดื่มน้ำนะฮะ
แล้วก็ search แล้วก็จะขึ้นมาให้เราเลือกเต็มเลยครับผมส่วนตัวผมมี
ระหว่างรอนะครับตอนนี้ทุกคนด้า
casual look แล้วก็ชุดนอน
12 12 Live TH
อะไรเงี้ย
อย่างของผมก็
ฝากปั่นให้ติด 10x กันได้เลยนะฮะ
จะเป็นลุคที่แบบอุ้ยสีสันสดใสน่ารักน่ารัก
7 8 9 Because of you I shine สวัสดีครับ พวกเรา BUS ก็มาในธีมสีชมพูหวานแจ๋วเลยนะครับผมใช่ไหมฮะ
แล้วก็ได้มาร่วมโชว์ด้วยครับ
ถ้าใครติดใจชุดไหนของพวกเราก็สามารถ steal the look ได้ด้วย image search ในแอป Lazada นะครับ มันเป็นแบบอุปกรณ์เป็น tool ที่แบบ useful มาก ๆ ครับ
สวัสดี Vogue Thailand ค่ะ เบลล่ารานีค่ะ เราช้อปปิ้งผ่านทาง Lazada เลยค่ะ ก็มีทุกอย่างค่ะ ก็กดเข้าไปที่ Lazada Fashion เลยค่ะ ใครที่ชอบลุคนี้ของเบลเนี่ยสามารถถ่ายรูปเก็บไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็เอารูปเนี่ยไปเข้าในแอป Lazada นะคะ คุณก็จะสามารถหาลุคที่ใกล้เคียงแบบนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเจมีไนน์นะครับ
สวัสดีครับ ผมโฟร์ทณัฐวรรธน์ครับ
ธีมการแต่งตัวของเราเป็น Y2K ครับ ก็แปลกใหม่ดีครับ
แล้วก็วันนี้เตรียมเพลงครับมา2เพลงมาร้องให้ฟังครับ
คอลเลกชันใหม่ของแบรนด์พวกเราแบรนด์ผมคือ DY ครับ ส่วนแบรนด์ของโฟร์ทเป็น Nimone เรามี Exclusive Collection ที่จะมาขายเฉพาะที่ Lazada ครับ ในงาน 12 12 นี้ก็อยากให้ทุกคนไปจับจองด้วยนะครับ ทุกคนจะได้เห็นรูปแบบเสื้อของเราอย่างแน่นอนครับ